วันนี้จะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์กับร้านอาหารอิรักที่เปิดมานานกว่า สามสิบ ปี ในดินแดนอาหรับย่านนานา ร้านนี้มีชื่อว่า Iraqi Restaurant ใครมาร้านนี้เมนูที่ต้องสั่งก็คือ Mixed Kebab ทางร้านจะเสิร์ฟพร้อมข้าว ซึ่งจะมีเนื้อแพะสับ เนื้อวัว และไก่ เนื้อสัตว์หมักเข้าเนื้อย่างกำลังดี กรอบนอกนุ่มใน เมนูต่อมาคือ ข้าวหมกแพะสไตล์อิรัก รสชาติจัดจ้าน โรยหน้าด้วยเมล็ดทับทิมแห้ง เพิ่มความเปรี้ยวหวาน รับประทานแบบอิรักต้องมีเนยเค็มมายีในข้าวด้วยนะคะ และ Iraqi Lamb and Eggplant Stew คือสตูเนื้อแกะใน base มะเขือเทศและมะเขือม่วง รสชาติหวานอมเปรี้ยว ตัดรสชาติจานอื่นได้ดี เพื่อนๆ คนไหนอยากมาลองเปิดประสบการณ์กับอาหารอิรัก มาลองได้ที่ร้าน Iraqi Restaurant อยู่ซอยสุขุมวิท สามทับหนึ่ง ร้านเปิดเที่ยงถึงตีหนึ่ง สามารถขึ้น บี ที เอส ลงสถานีนานาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณรีวิวจากคุณ Montana Twinprai ใครอยากติดตามคุณ Montana Twinprai สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เอตี้ได้เลย